สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ ทูตนอกแถวตบปากวรงค์ ไทยภักดี ปมยุทธการหักคอเวียดกง กระทรวงต่างประเทศรู้หรือไม่ ชี้ หมอคงไม่ฉลาดกันทุกคน จากกรณีนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม แกนนำกลุ่มไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่า การแถลงข่าวแผนงานของ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง สนับสนุนมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยยุทธการหักคอเวียดกง หนึ่ง กลุ่มไทยภักดีจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ และพร้อมจะไปแจ้งความดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ถ้าพบเห็นหลักฐานการกระทำที่เข้าข่ายความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ให้เก็บหลักฐานและส่งมาที่ inbox ของเพจไทยภักดี ประเทศไทย ทางกลุ่มจะมีทนายอาสารวบรวมหลักฐานและเขียนสำนวนเพื่อส่งกลับไปให้ประชาชนท่านนั้นไปแจ้งความดำเนินคดีที่สถานีตำรวจใกล้บ้านทั่วประเทศ สอง ตามที่กลุ่มไทยภักดีร่วมกับเครือข่ายปกป้องสถาบันหลายภาคส่วนร่วมกันจัดกิจกรรมหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงสนับสนุนมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจต่อประชาชนในสิ่งที่ถูกต้องในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้เวลา สิบหกนาฬิกาที่สวนลุมนั้นเนื่องจากสถานการณ์ความวิตกกังวลเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดประกอบกับสถานการณ์ทางการเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วการจัดกิจกรรมให้ความรู้ประชาชน หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงสนับสนุนมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จึงขอระงับไว้ก่อนแต่มาจัดในรูปแบบเสวนาที่สถาบันทิศทางไทยพบกับดอกเตอร์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ ดอกเตอร์เวทินชาติกุล หฤทัยม่วงบุญศรี นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม รับชมไลฟ์ได้ที่เพจไทยภักดีประเทศไทย และเพจสถาบันทิศทางไทย วันที่ สิบแปด ธันวาคม เวลา สิบหกนาฬิกาเช่นเดิม สาม กลุ่มไทยภักดีประเมินว่าโซเชียลมีเดียเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงประเทศ และเป็นภัยคุกคามต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ยิ่งปล่อยทิ้งไว้ ยิ่งเป็นอันตราย จึงมีแผนการจะไปยื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อเรียกร้องให้เร่งให้เกิดการปฏิรูป แผนการใช้โซเชียลมีเดียในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ เวลา สิบนาฬิกาที่กระทรวง โดยผมจะเป็นผู้นำทีมไปยื่น แม้แต่ประเทศอังกฤษเองกำลังผลักดันกฎหมายในปีหน้า เพื่อเอาผิดกับ Facebook Twitter TikTok ถ้ามีการนำเสนอเนื้อหาสาระที่ผิดกฎหมาย ล่าสุด นายรัฐ ชาลีจันทร์ อดีตเอกอัครราชทูตหลายประเทศ เจ้าของเพจทูตนอกแถว โพสต์ข้อความระบุว่า ความรักสร้างได้ด้วยความรักเท่านั้น วันนี้เห็นข่าวกลุ่มคนที่อ้างความภักดีออกมาประกาศชวนรณรงค์ให้คนไปแจ้งความคนอื่นด้วยมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วเรียกวิธีการนี้ว่ายุทธการหักคอเวียดกง ก็รู้สึกทั้งน่าวิตกและเศร้าใจ ก่อนอื่นคนที่ตั้งชื่อยุทธการนี้คงไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ ไม่รู้ไม่เคยศึกษาความหมายของคำว่าเวียดกงคืออะไรกันแน่เวียดกง หรือ National Liberation Front of South Vietnam หรือแนวร่วมขบวนการปลดปล่อยเวียดนามใต้แห่งชาติ ประกอบด้วยผู้สนับสนุนและกองกำลังนักรบผู้รักชาติ ที่ต่อสู้กับอเมริกาเพื่อรวมบ้านเกิดของเขา คือประเทศเวียดนามเข้าด้วยกัน จนกระทั่งสำเร็จบรรลุเป้าหมาย ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปดผมเคยประจำการที่ประเทศเวียดนาม คศหนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จึงได้ไปเห็นประจักษ์กับตาถึงความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ การเสียสละทุกสิ่งเพื่อชาติ แม้ชีวิตของนักรบเวียดกงเหล่านี้ ที่ยากจะหาชนชาติใดในโลกเทียบเทียม นักรบทั้งหญิงชายเวียดนามใต้เหล่านี้ ได้มีส่วนสำคัญในการต่อสู้ จนแม้สหรัฐอเมริกาที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ และกำลังที่เหนือกว่ามากหลายเท่า ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด และพวกเขาเหล่านี้ถือเป็นวีรบุรุษ วีรสตรี ที่เวียดนามเขาภูมิใจ และเมื่อเขารวมประเทศชาติสำเร็จแล้ว ก็ไม่มีนักรบเวียดกงอีกต่อไป การมาเที่ยวตั้งชื่อยุทธการหักคอเวียดกงอะไรนี่ จึงเป็นสิ่งละเมอเพ้อพก แสดงความไม่รู้ เชย ล้าหลังมาก รวมทั้งเป็นการไม่รู้จักเคารพประเทศอื่น ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ปัจจุบันสนิทสนมกับเรามาก มีการค้าการลงทุนร่วมแสนล้านนะครับ เราลองคิดกันใหม่ว่า ถ้าคนเวียดนามเห็นข่าวนี้ หรือสถานทูตเวียดนามเขาเห็นเข้า เขาจะรู้สึกอย่างไร อย่างน้อยๆเขาอาจจะคิดว่า ถ้าคนไทยอยากทะเลาะกันเอง เข่นฆ่าทำร้ายกันเอง ทำไมต้องลากวีรชนของเขาไปเกี่ยวด้วย เขาเกี่ยวอะไรกับสิ่งเหล่านี้ถ้าเขาคิดไปไกลกว่านั้น เขาอาจตั้งคำถามได้ว่า หรือนี่กำลังเป็นการสร้างความเกลียดชังให้กับชาวเวียดนาม และที่สำคัญทางการไทยสนับสนุนสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า อย่าคิดง่ายๆว่าคนอื่นเขาไม่คิดนะครับ เราเองควรรู้จักประวัติศาสตร์ รู้ประเด็นความละเอียดอ่อนในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และให้ความเคารพเพื่อนบ้านของเรามากกว่านี้ไหม เอาล่ะ เราก็รู้ว่าคนที่เป็นหมอคงไม่ได้ฉลาดกันทุกคน ที่โง่และบ้าก็มีให้เห็น แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศ ควรออกมาตักเตือน หรือไปสะกิดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆสักหน่อยไหม ว่าสิ่งนี้มันอาจสร้างความไม่สบายใจ ให้เพื่อนบ้านมิตรสนิทของเราได้นะ หรือจะไม่ทำอะไรเลย แค่ทำตาปริบๆ แม้ว่าจะเข้าข่ายว่าเป็นหน้าที่ของตนเองนะ ส่วนที่น่าเศร้าใจคือ ทำไมคนเหล่านี้ถึงไม่เข้าใจว่าความรักมันสร้างด้วยความเกลียดชังไม่ได้ ความเกลียดชังมันสร้างได้แต่ความเกลียดชังให้มากยิ่งขึ้นไปอีก แล้วทางการไทยไม่รู้จริงหรือว่าทำสิ่งเหล่านี้แล้วมันจะมีผลดี หรือจะยิ่งมีผลเสียทวีคูณตามมา ใครกันแน่ครับที่เป็นคนทำลายตัวจริง ความรักสร้างได้ด้วยความรักเท่านั้น วันนี้วิตกและเศร้าใจครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ